ของเรานะคะ
ในหน่วยงานของจังหวัดสระบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี อำเภอแก่งคอย ที่สำคัญการท่องเที่ยวแห่งประเทศ ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่การจัดงานแถลงข่าวประจำปีเมืองแก่งคอยนะคะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในช่วงของการเข้าสู่พิธีการนะคะ ก่อนที่เราจะร่วมกันแถลงข่าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฮไลท์จัดไฮไลท์ในค่ำวันนี้นะคะ
ใช่แล้ว
และขอต้อนรับนะคะทุกท่านอย่างเป็นทางการ
ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติย้อนรอยสงครามโลกครั้งที่สองประจำปีพุทธศักราช
สำหรับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ครั้งที่ห้าค่ะ
อ๋อค่ะ
นะคะ ครั้งที่ห้าค่ะ ปีนี้ถือเป็นครั้งที่ห้าที่เราเทศบาลเมืองแก่งคอยนะคะ ต้น
อย ขอกล่าวต้อนรับในนามชาวแก่งคอย ที่ท่านได้ให้เกียรติมาในงานแถลงข่าวประจำปี เมืองแก่งคอยย้อนรอยสงครามโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นบทละคร สาม เพื่อเป็นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และชาติพันธุ์ความเป็น
แก่งคอย ท่านนายกเทศมนตรีเมืองเทศบาลเทศบาลเมืองแก่งคอย ท่านผู้กำกับการตำรวจภูธรแก่งคอย ท่านผู้มีเกียรติ ท่านพี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้อง ดังนั้นจังหวัดสระบุรีในฐานะที่เป็นองค์กรของภาครัฐ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง